อ้าย ยืมกระเป๋าแหน่มื้ออื่นสิไปลำ
กระเป๋าอิหยัง
เอากระเป๋าใส่ชุดนี่แหม มีบ่
มันก็มีแหละเนาะกระเป๋าแม่นบ่อึดติล่ะ
เอาอีหลีติ มายืมแหน่ซั่นน่ะ
มันก็
ใส่จัก10ชุดพุ่นนี้สิใส่ได้สิใส่ไหวอยู่บ่กระเป๋าเจ้าใบใหญ่อยู่บ่
ม่วนมันก็ไป ก็ล้อลากพุ่นแล้วเนาะ
ปาดอีหลีติ เอามายืมแหน่ซั่นน่ะ เร็ว
สิไปใส่อิหยังจังสิเอาไป
เอา
ซุ่มล้อลากไปสิไปใส่
ก็ใส่ชุดหมอลำเด้ ซุมล้อลากแหมใบใหญ่ๆน่ะ จัก10ชุดแหม ยืมแหน่ เร็วๆเด้อ อย่าให้ท่าโดน
ไป ลำบ้านใด
ไกลอยู่พู้นแหล้ว
ไปซักเอาเดี๋ยวบ่ทันได้ซักสิ
เอาคือวางสั่น ไปซักเอาพะนะ
เอามาเอาเก็บไว้เมียนไว้ในตู้โดนเนาะ
ใส่เอามาเบิ่งเนี่ย เอาอิหยัง
นี่ก็กระเป๋าล้อลากเนาะ
ล่อลากอิหยังคือจะเป็นจังซี่จะมันสิใส่ได้ซะบ่
เอามันก็ล้อลากตัวละนี่สิล้อมัน ก็ใส่ยัดเขานี่ทำไมก็ล้อลากไปทำไม
อุ๊ย
ก็ลากได้ตัวละล้อมันเลียนดีก็ดอก
อุ๊ย ล่อลาก มันสิไปลากจังไดมันสิใส่จังไดมันคือน้อยแต่ตั้งว่า10สุดบ่ดิอ้าย
เอาอย่างสิใส่บ่ได้อย่างนี้10ชุดหนึ่ง
มันสิไปลากจังไดใส่สุดเดียวนึงก็สิบ่ได้ใส่ได้ขาเดียวนึงติ
ก็ใช้ได้ฮอด10พุ่นแล้วก็หนีบใส่ทีละครึ่งตัว
โอ้ยล่ะเฮ็ดบาปคักเนาะ
10นี่เด้หาชุดหนึ่งก็ใส่หนีหาชุดหนึ่งก็ใส่ซื้อ
โอ
ก็ได้ต้นต้น
้ยเนาะมันใส่บ่ได้มันน้อยโพดมึงแน่ลากก็ลากโพดแม่น้อยก็น้อยคักมึงแน่
เนี่ยใบไงก็มูที่สุดในเฮียน
โอ้ย